เอ้ย ไม่วิ่งเลยแล้วกันก็เดินก่อนเลยแล้วกันนะอย่างแรก บอกให้มัน คือคิดว่าให้มันเกิดชั้นนี้เนี่ย ให้มันเกิดชั้น บนนี่แหละจะได้เล่นง่ายอย่าลงไปเล่นชั้นล่างนะ ลงไปแล้วอ่ะ โอ้โหเหยียดเข้ โอ้บินขึ้นไม่ได้ลืม สัตว์เอ้ย โอ้โห ยากแล้วว่ะ แม่ยากเหี้ยเลยไอ้สัตว์ โอ้โห เอาเย็บแม่ตัวทำเกมว่ะตัวทำเกมกูมาแล้วหนึ่ง ตัวทำเกมกูมาแล้วหนึ่งคนว่ะ ตัวทำเกมกูมาแล้วหนึ่งคน ขึ้นทางไหนได้มั่งเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย ตัวทำเกมคนที่สองมาแล้วครับตัวทำเกมคนที่สองมาแล้วครับผม โอ้โหเนี่ยถ้าบินอย่างเงี้ยคือจบไปนะมาติดแบบติดตรงมุมอับนี่คือมองไม่เห็นละ ตัวทำเกมคนที่สองมาแล้วสวย ตัวทำเกม <laughs> ตัวทำเกมตัวทำเกมผมต้องแขวนข้างบนอย่างเดียวเลยครับผมแขวนข้างล่างไม่ได้เลยอะถ้าแขวนข้างล่างผมจบเลย ข้างล่างบิงไม่ได้เลยอะ ต้องไปเครื่องนู้นก่อนวะ ไม่เฝ้าด้วยเป็นไง เนี่ยชั้นล่างคือไม่ได้เลยครับแบบไม่มีสิทธิ์เลยอะ ชั้นล่างคือไม่ได้เลยอะ โอ้โหใต้ดินตัดให้พังไม้ก่อน คือตราบใดที่เขายังไม่เจอโทเทมผมก็คือยังโอเคอยู่อะ เชี่ยขัดใจชิบหายเลยบิงไม่ได้เนี่ย อย่าเพิ่งเสร็จนะเรื่องเนี้ย โอ้โหจบเลยเฮียแม่งวิ่งลายนี้คือจบเลยครับ ทะลึ่งทะลึ่งตัวทำเกมกูทะลึ่งตัวทำเกมกูทะลึ่งจัด ตัวทำเกมตัวทำเกม ที่ต้องแขวนข้างบนอะให้เราเล่นง่ายอะ แม่งจันมีรูอีกตรงเนี้ย อ้าวไปแล้วหนึ่ง ปล่อยมือเดี๋ยวนี้ปล่อยมือเดี๋ยวนี้ เฮ้ยอะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะ สวน เฮ้ยเอาจริง กดเข็มไว้กดขวดไว้ปะนั่นไง มาดิครับ มาทางขวา มาก่อน ถ้าเจอเซอร์เล่นเป็นแค่คนเดียวนะครับแค่คนเดียวนะ จบเลย แล้วมันรู้ว่าบิงอย่างเงี้ยนะบิงแบบ3บิงอย่างเงี้ย จบทันทีเลยครับ เล่นเป็นในที่นี้คือแบบว่าจูกเนิร์ดเป็นอะ ร้อง ตอนนี้ต้องโซนไปก่อนวะ ต้องให้เขาตกเฟสไปเลยอะคนเนี้ย ไอเอสน่าจะมารอช่วยครับ ไหนวะ ไม่ได้ปั่นแล้วไปฮิวกันใช่ปะ มีเอสด้วยครับ นี่ไงกูว่าแล้ว สวยเอาไปก่อนนะเอส ฮิวเลยก็แสดงว่าอยู่แถวอยู่ใกล้ๆนี้ครับ ให้กูไปด้วยนะนิดเดียวก็ไม่ได้ อยู่แถวๆนี้แหละ โอ้โหกำแพงเหี้ยๆนี่คือแบบแย่เลยอะ มันวิ่งยาวน่าจะมาทางนี้ นี่ไง ถ้าข้างบนเสร็จนะ ข้างบนเสร็จเลยอะเสร็จผม โอ้โห มันไม่ลงให้ด้วยวะ ไอชี่นี่คือแบบมันเล่นแค่ตรงนี้แล้วอะ ติดกล้อง ลงอีกแล้ว เชี่ย ถ้าเกิดจะมันจะให้บิงแบบนี้นะเว้ยคือมันต้องมีเยอะกว่า3อ่ะแค่3ไม่พอเว้ยต้องสัก4อ่ะ ถ้าเกิดมันจะให้บิงอย่างเงี้ยนะบิงแบบบิงทะลุไม่ได้อ่ะ เออแต่เพิ่มบิงอ่ะควรจะเพิ่มทั้ง2บิง เพิ่มทั้ง2บิงแล้วก็บิงทะลุไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออโอเค แม่งเพิ่มแค่บิงเดียวไอ้ห่า